สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นะครับมีรายงานข่าวว่าเกิดการเผชิญหน้ากันอีกครั้งระหว่างเกาหลีเหนือกับทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็เกาหลีใต้ในฐานะพันธมิตรของสหรัฐเมื่อทางด้านคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้ยกเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์มาขู่คู่อริอีกครั้งและเป็นครั้งแรกที่พูดโจมตีผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้อย่างรุนแรงนะครับ สำนักงานประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกแถลงการว่าเสียใจอย่างยิ่งกับถ้อยแถลงของคิมจองอึนที่ข่มขู่และวิจารณ์ทางด้านยุนซอกยอนประธานาธิบดีของเกาหลีใต้อย่างแข็งกร้าวและก็บอกด้วยว่าเกาหลีใต้พร้อมตอบโต้การยั่วยุทุกรูปแบบได้อย่างแข็งแกร่งและรวดเร็วตลอดเวลานะครับ เราขอเรียกร้องอีกครั้งให้เกาหลีเหนือใช้วิธีการพูดจาคุยเจรจาเพื่อให้ได้มาซึ่งการปลดอาวุธนิวเคลียร์และก็ความสงบสุขนี่คือสิ่งที่ทางด้านโฆษกของประธานาธิบดียุนซอกยอนได้กล่าวนั่นก็คือคังอินซุนนะครับ จากรายงานข่าวของสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือหรือว่า KCNA คิมจองอึนกล่าวโจมตีเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกา ในการกล่าวสุนทรพจน์วาระครบรอบ 69 ปีการสงบศึกชั่วคราวซึ่งตรงกับวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาซึ่งทำให้ในทางเทคนิคแล้วเนี่ยสงครามเกาหลีนั้นยังไม่ได้จบลง คิมจองอึนเรียกทางด้านยุนซอกยอนและรัฐบาลเกาหลีใต้ว่าเป็นผู้กระหายสงครามและก็เป็นกลุ่มอันธพาลที่น่าขยะแขยงพยายามที่จะดำเนินกิจกรรมทางทหารที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง ทั้งยกระดับพัฒนากองทัพและก็ชักศึกเข้ามาในภูมิภาคด้วยการซ้อมรบกับทางด้านสหรัฐอเมริกา คิมจองอึนนั้นบอกว่านโยบายเผชิญหน้าอย่างชั่วร้ายของเกาหลีใต้ต่อฝั่งเหนือและการกระทำที่น่ารังเกียจและแสนทรยศนี้กำลังผลักดันสถานการณ์ให้เข้าสู่ภาวะสงคราม ระยะหลังมานี้ทางด้านเกาหลีเหนือนั้นทดสอบอาวุธหลายครั้งทั้งขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงขีปนาวุธที่บรรทุกนะฮะลูกระเบิดเนี่ยครับ นิวเคลียร์ได้นะครับ นอกจากนั้นการแสดงแสนยานุภาพนั้นทำให้ผู้นำสายเดี่ยวของเกาหลีใต้ประกาศสร้างระบบคินเชน ที่จะส่งสัญญาณให้มีการโจมตีขีปนาวุธเกาหลีเหนือก่อนแต่ว่าคิมจองอึนนั้นโต้แย้งว่าระบบดังกล่าวจะไม่มีทางค้นพบอาวุธทำลายล้างฝูงของเกาหลีเหนือได้ ความพยายามที่แสนอันตรายดังกล่าวจะถูกลงโทษด้วยกำลังมหาศาลในทันทีและรัฐบาลของยุนซอกยอนพร้อมด้วยกองทัพของเขาจะถูกทำลายล้างอย่างราบคาบนี่คือสิ่งที่ทางด้านในส่วนของคิมจองอึนนั้นเนี่ยได้กล่าวตอบโต้ ในขณะที่กระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ได้ระบุอย่างเป็นทางการว่าจะยังคงเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพขณะที่สหรัฐก็จะขยายขอบเขตการป้องปรามอาวุธนิวเคลียร์รวมถึงใช้เทคโนโลยีร่มนิวเคลียร์หรือว่าแนวเขตการป้องกันพันธมิตรของทางสหรัฐเพื่อตอบโต้การคุกคามของรัฐบาลเกาหลีเหนือให้ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกันคิมจองอึนนั้นก็บอกว่าการโจมตีสหรัฐเนี่ยนับตั้งแต่สงครามเกาหลีปีพ.ศ. 2493 ถึง 2496 การปะทะกันกับสหรัฐอเมริกาส่งผลให้เกิดภัยคุกคามด้านอาวุธนิวเคลียร์และบีบให้เกาหลีเหนือต้องมีภารกิจเร่งด่วนสร้างประวัติศาสตร์ในการเสริมสร้างการป้องกันตนเองอย่างต่อเนื่อง ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือกล่าวด้วยว่าสหรัฐนั้นยังคงดำเนินท่าทีที่อันตรายผิดกฎหมายและก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเกาหลีเหนือพยายามสร้างความชอบธรรมในการกระทำของตนเองและป้ายสีให้เกาหลีเหนือมีภาพลักษณ์ที่ชั่วร้ายในสายตาชาวโลก คิมจองอึนยังลั่น กับสถานการณ์นี้เนี่ยบอกว่ากองกำลังติดอาวุธของเราเตรียมพร้อมเต็มกำลังเพื่อตอบโต้และตอบสนองไม่ว่าวิกฤตใดเราพร้อมป้องปราม ด้วยสงครามนิวเคลียร์ด้วยการเคลื่อน กำลังที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไว้ใจได้แม่นยำและก็รวดเร็วต่อภารกิจ สุนทรพจน์นี้ตรงกับช่วงที่เจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้และก็เจ้าหน้าที่ของสหรัฐนั้นได้รับรายงาน อย่างเป็นทางการนะครับว่าตอนนี้เกาหลีเหนือเตรียมพร้อมทดลองอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2560 ควอนยังเซรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่เกาหลีเหนือจะทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ในวาระครบรอบการสงบศึกเช่นเดียวกับทางด้านปักจินรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เกาหลีเหนือนั้นจะเผชิญกับมาตรการแซงชั่นที่รุนแรงขึ้นรวมถึงมาตรการที่พุ่งเป้าไปที่ความสามารถในการโจมตีทางไซเบอร์หากเกาหลีเหนือนั้นยังคงดำเนินการทดสอบเรื่องของขีปนาวุธต่อไป อย่างมูจินอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเกาหลีเหนือศึกษาในกรุงโซลของเกาหลีใต้ก็บอกว่าคำพูดของคิมจองอึนนั้นพยายามที่จะหาความชอบธรรมในการพัฒนาอาวุธและก็แนวทางตาต่อตาฟันต่อฟันที่มีต่อทางสหรัฐและก็เกาหลีใต้นั่นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างทางด้านเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ